เปิดรายได้ธุรกิจหมูกรอบของอาร์ตพศุตม์ต่อเดือนเงินเข้าขนาดนี้ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน สำหรับอาร์ตพศุตม์ บานแย้ม ปัจจุบันนอกจากจะเป็นนักแสดง ก็ทำอีกอาชีพคือเป็นพ่อค้าหมูกรอบ บอกเลยค่ะว่าธุรกิจหมูกรอบของหนุ่มอาร์ตนั้นปังมาก ลูกค้าที่ซื้อไปกินแล้วต้องกลับมาซื้อซ้ำ ติดใจความอร่อยมากๆ ลูกค้าแน่นทุกวัน ออเดอร์เข้ารัวๆ หลายคนอยากจะรู้ว่ากำไรได้ขนาดไหน ล่าสุดในรายการคุยแหลกแดกดึก อี พี ยี่สิบเอ็ด มีบางช่วงบางตอน หนุ่มอาร์ตบอกว่าหมูกรอบเดือนหนึ่งทำรายได้เป็นแสน ซึ่งเกินค่าใช้จ่ายของตน เลยนำเงินที่มีมาโปะบ้านไปเลย นอกจากนี้บอกว่าคนเยอะขนาดนี้แล้วขายทัน ให้คนไปช่วยประมาณ สิบสี่ คน ถามว่าทอดวันละกี่กิโล วันเสาร์นี้ก็ประมาณ สามร้อย กว่า สิบโมงเลิกบ่ายสาม ตอนนี้มีคนมาช่วยทอดแล้ว ถ้าคนทอดป่วย ตนก็ไปทอดเอง ถ้าขยายกิจการจะทอดยาก ไม่อยากให้เขามาแตะแบรนด์เรา